เล่นบอลเล่นคนจีนโดนอีกแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ยังคงติดตามการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์ สีสันเร้าใจระดับโลกระดับเอเชีย ไทยเองก็กำลังฮอตกำลังดังระดับโลกระดับเอเชีย โดยการที่ไทยเอาชนะคีร์กิสถานไป สองประตูต่อศูนย์ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆสำหรับการเชียร์มาซาทาดะอิชิอิในการทำทีม วันนี้ทางช่อง หนึ่งร้อยแปด CHANNEL ก็ให้ความสนใจหลายทีมทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะทีมเอเชียอย่างเช่น จีน เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเล โดยเฉพาะอาเซียนของเรานะครับ ส่งไป สี่ ทีม มีทีมไทยทีมเดียวที่ชนะ อินโดแพ้อิรัก หนึ่งสาม เวียดนามแพ้ญี่ปุ่น สองประตูต่อสี่ มาเลก็แพ้ไป สี่ศูนย์ ไทยเองชนะนะครับ คีร์กิสถานชนะไป สองประตูต่อศูนย์ วันนี้จะนำเสนอและก็สรุปการแข่งขัน สอง ทีมเมื่อวานนี้นะครับ คือจีนกับเลบานอน แล้วก็กาตาร์กับทาจิกิสถาน ทีมที่เราต้องเฝ้าจับตามองก็คือเกาหลีใต้และก็จีนเนื่องจากว่าเราเจอกันในฟุตบอลโลก จีนที่ผ่านมาเราแพ้เขาไป สองประตูต่อหนึ่ง โดยการยิงของสารัตอูเล่ยและก็อีกคนหนึ่งของจีน ทั้งทั้งที่ตัวผู้เล่นเราดีกว่าแต่ฟอร์มการเล่นของเราในช่วงนั้นยิงก็ไม่คมกองหลังก็รั่ว แต่ก็อยากรู้เหมือนกัน ถ้าฟอร์มการเล่นของไทยเป็นแบบนี้ขณะนี้เจอจีนอีกทีจะเป็นยังไง แต่กับเกาหลีใต้ไม่อยากพูดถึงเลยฟอร์มดีกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำไป ทั้งเร็วทั้งแรงคล่องแคล่ว โดยเฉพาะซงฮึงมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ก็สุดยอด เจอเคไอลีนี่ก็ยิงอย่างสุดสวย ทั้งเร็วทั้งแรงและยิงเฉียบคมจริงๆเกาหลีใต้ มาดูเอเชียนคัพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่แรกระหว่างจีนอยู่ในชุดเขียวอ่อน แล้วก็เลบานอนอยู่ในชุดแดง แข่งกันวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ฟอร์มการเล่นของทั้งคู่สูสีกัน การรุกการรับการประกบการวิ่ง การทะลวงประตูคู่แข่งขัน ดูจะยังไม่คล่องแคล่วหวือหวาเท่าไหร่ แต่การปะทะการสกัดกั้นการหยุดคู่แข่ง รู้สึกแรงทั้งคู่ และจีนก็โดนอีกแล้ว ผู้เล่นโดนถีบหน้า กรรมการไม่ว่าอะไรบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากล้ำหน้า วี เอ อาร์ ก็ วี เอ อาร์ เถอะเห็นภาพกันจะแจ้ง กรรมการก็ตัดสินไปตามดุลพินิจของตัวเอง น่าเห็นใจประเทศใหญ่โดนรังแก ลูกหวาดเสียวที่จะได้ประตูก็เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย จบผลการแข่งขันทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังศูนย์ประตูต่อศูนย์ท่านผู้ชม จีนกับเลบานอนเสมอกัน ส่วนที่เธอถีบหน้าฉันแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่อยว่ากันต่อไป คู่ที่สองเป็นการแข่งขันระหว่างกาตาร์เจ้าภาพอยู่ในชุดแดงเข้มกับทาจิกิสถานอยู่ในชุดสีขาวแข่งขันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ให้ความสำคัญกับกาตาร์เจ้าภาพหน่อยเนื่องจากว่าเป็นสนามแข่งขันของกาตาร์แล้วก็ทำได้ดีทีเดียว อย่างอื่นดีหมดยกเว้นกรรมการตัดสินดูขัดสายตาเหลือเกินคู่นี้ก็ดุเดือดไม่แพ้คู่จีนกับเลบานอนเช่นกันฟอร์มการเล่นทักษะผู้เล่นและแท็กติกการเล่นดูเหมือนว่ากาตาร์จะดีกว่าทาจิกิสถานเล็กน้อยทาจิกิสถานก็วิ่งสู้ฟัดซัดกับกาตาร์ไม่เกรงใจเจ้าภาพเช่นกันที่น่าจับตาคือผู้เล่นของกาตาร์อาฟิฟซึ่งยิงไปแล้วสองประตู นำดาวซันโบสามคนคืออาฟิฟสุประชัยใจเด็ดและก็มินามิโนะของญี่ปุ่นและแล้วนาทีที่สิบเจ็ด อาฟิฟก็แผลงฤทธิ์ เริ่มจากที่บอลมีการปะทะกันที่กลางสนามระหว่างกาตาร์และ ทาจิกิสถานผู้เล่นทาจิกิสถานชะงักและคิดว่าฟาวล์แต่กรรมการไม่ว่าอะไรเป็นจังหวะฉวยโอกาสของกาตาร์จ่ายบอลทะลุช่องให้อาฟิฟอาฟิฟหลุดเดี่ยวไปเจอหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูแล้วอาฟิฟก็ยิงเข้าไปทำให้กาตาร์นำทาจิกิสถานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก ทาจิกิสถานสมาธิเสียจะเอาฟาวล์แทนที่จะได้ฟาวล์กลับกลายเป็นเสียประตูเกมครึ่งหลังก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับแต่ความรุนแรงยังเหมือนเดิมครึ่งหลังเกือบมีมวยเมื่อผู้เล่นของทาจิกิสถานถีบใบหน้าของผู้เล่นกาตาร์จะว่าไปแล้วมวยก็อยู่ในสายเลือดของทุกชาติจริงๆแต่ผลการตัดสินแตกต่างกันจีนโดนถีบกรรมการไม่ว่าอะไรแต่กาตาร์โดนถีบ ทาจิกิสถานโดนใบแดงไล่ออกผู้เล่นทั้งสองทีมกรรมการก็พยายามควบคุมและก็ระงับยับยั้งอารมณ์ไม่ให้เรื่องบานปลายไปกว่านี้จบการแข่งขันกาตาร์ชนะทาจิกิสถานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของอาฟิฟในนาทีที่สิบเจ็ดก็เป็นอันว่าตอนนี้อาฟิฟยิงเข้าไปได้สามประตูนำดาวซันโวในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม อย่าลืมติดตามชมทีมชาติไทยฟอร์มใหม่ของมาซาทาดะอิชิอินะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างไทยกับโอมานในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดที่ ที พี ที วี และ ที สปอร์ต เจ็ด และช่องทางการรับชมทางธรรมชาติหากันเอาเอง ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ